สวัสดีค่ะชาวกุมภ์ ซึ่งก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของผู้ที่เป็นคนโสดสนิท หรือมีคนคุยแต่ไร้สถานะนะคะ สำหรับดวงตรงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัว ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ส่วนท่านที่สนใจอยากจะดูดวงส่วนตัว เกดรับดูนะคะ แล้วก็ท่านที่สนใจอยากจะเรียนทำนายไพ่ยิปซีเกดก็รับสอนด้วยค่ะ แบบมีค่าครูนะคะ สามารถที่จะเช็คค่าครูและรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมได้โดยการคลิกเข้าไปที่ใต้คลิปนี้ จะมีลิงก์ที่บอกรายละเอียดเกี่ยวกับค่าครูการดูดวงส่วนตัวและการเรียนทำนายไพ่ยิปซีเอาไว้ให้ครบถ้วนเลยค่ะ เมื่ออ่านครบแล้วสนใจอยากจะมาดูดวงหรือมาเรียนไพ่กันก็ทักไลน์มาเพื่อนัดคิวนะคะ ไลน์ ไอ ดี เกดก็แปะเอาไว้ให้แล้วที่ใต้คลิปเช่นกันค่ะ มาเริ่มต้นกันที่คนโสดสนิทกันก่อนเลยนะคะ สำหรับเดือนนี้นะ ถ้าถามว่าจะมีความรักเข้ามาทักทายบ้างไหม ในช่วงต้นๆเนี่ยยังไม่มีนะ ยังเป็นโสดๆไปอยู่ แล้วก็เหงาๆด้วย ดูมีภาพไพ่ของความเหงาๆขึ้นมานะคะ มีภาพไพ่ของความรอคอยอ่ะ เหมือนกำลังรอคอยความรัก รอคอยเนื้อคู่ หรือหลายๆคนก็รอคอยคนรักเก่านะคะ มีโอกาสนะที่จะมีคนรักเก่ากลับมา อาจจะเพิ่งเลิกกันไปไม่นาน เพิ่งเลิกคุยกันไปนะคะ หรืออาจจะเป็นกิ๊กเก่าหรือคนเก่าๆในชีวิตที่คุณเคยรู้สึกดีด้วย หรืออาจจะไม่ต้องถึงกับรู้สึกดีก็ได้ เพื่อนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาเจอเจอกันในช่วงเดือนนี้ แล้วก็ด้วยเนี่ยภาพหน้าภาพหน้าไพ่หกถ้วยแบบนี้นะคะ เป็นหน้าไพ่ของคนเก่าๆกลับมาในชีวิต แล้วก็เป็นการกลับมา ถ้าเกิดว่าเป็นแฟนเก่ากิ๊กเก่านะคะ กลับมาแล้วก่อนหน้านี้เคยทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยอะไร หรือว่าเคยเลิกลากันไปด้วยปัญหาอะไร แล้วก็บางคนก็ยังเคลียร์ ยังเลิกกันไปตอนนั้นยัง ยังไม่ได้เคลียร์กันเลย ยังไม่ได้ปรับความเข้าใจอะไรก็เลิกกันไปซะก่อน ช่วงเดือนนี้มีโอกาสที่จะคุยกันดีๆ ได้กลับมาเจอกันคุยกันดีๆได้นะคะ อาจจะมองไปในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ เรากลับมารักกันนะ อะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ เหมือนความรักที่หล่นหายแล้วมันได้กลับคืน เพียงแต่ว่าการเริ่มต้นตรงนี้ยังเหนื่อยยังหนักนะ ยังไม่ได้อยู่ในขั้นที่ทำให้คุณสบายใจ เพราะว่าเราก็หนึ่งก็คือยังกลัวอยู่ว่าไอเหตุการณ์เก่าๆ ปัญหาเดิมๆที่เราเคยเจอมาที่ทำให้ต้องเลิกลากันเนี่ย มันก็อาจจะยังวนเวียนกลับมาอยู่ แล้วก็ดูแนวโน้มแล้วว่ามันจะยังมีปัญหาตรงนั้นอยู่ แต่ว่ามันก็มีความหวังอะค่ะว่ามันจะสามารถคลี่คลายไปได้ด้วยไพ่ใบนี้นะคะ หกดาบนี้เป็นไพ่ของความที่โอเคปัญหายังอยู่ก็จริง แต่มี มีภาพที่มองว่ามันน่าที่จะพยายามจะก้าวข้ามปัญหานี้ไปด้วยกัน ก็เลยมองว่าชาวกุมภ์พอที่ชาวกุมภ์คนโสดสนิทนะคะ พอที่จะมีโอกาสนะ ที่จะได้กลับมารักกันใหม่กับคนรักเก่าๆ แต่ถ้าไม่ใช่คนรักเก่าเป็นเพื่อนเก่า คนเก่าๆในชีวิตที่ได้กลับมาเจอกันนะคะ ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นที่จะสานสัมพันธ์กัน แต่ว่าก็คงเป็นในแง่ของการเป็นทำความรู้จักกันไปก่อน คงยังไม่ได้มีอะไรหวือหวามากนักนะคะ ในขณะเดียวกันเราก็ยังรู้สึกเหนื่อยๆ ยังรู้สึกจุกจิกใจ ยังรู้สึกเหมือนยังไม่ค่อยไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ว่ามันจะสามารถจะพัฒนาไปเป็นความ ความรักได้หรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วกันค่ะสำหรับคนโสดนะ ต่อมาเป็นคนที่มีคนคุยบ้างแต่ว่าไร้สถานะ คุณจะเป็นคนโสดหรือไม่โสดก็ได้อะนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณคุยกับใครอยู่แบบไม่มีสถานะ คุณก็ดูคลิปนี้ได้ ตรงนี้มองว่ามันมีภาพไพ่ของการแตกหักเข้ามานะ ด้วยไพ่ Tower แบบนี้ แล้วก็มีภาพไพ่ของความรักที่ขาดวิ่นแบบนี้ โดยไพ่ห้าเหรียญนะคะ มีโอกาสมากเลยที่คุณอาจจะหัวร้อนหัวเสียกับคนรัก เราก็ยังเรียกว่าคนรักได้ไม่เต็มปากเนอะ เพราะว่าเรียกว่าเป็นคนคุยอะ เพราะว่าเป็น เป็นสถานการณ์ เป็น เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่ไร้สถานะ ก็กับคนคนนี้นะคะ มีโอกาสที่คุณจะหงุดหงิดง่ายหัวร้อนหัวเสีย แล้วก็เกิดอาการอยู่ดีๆก็โพร่ง บอกขอเลิกคุย ขอเลิกคบกันไป ก็มีนะคะ อยู่บางทีหรือเขาอาจจะทำอะไรบางอย่าง แล้วเราก็รู้สึกว่าเราไม่สามารถควบคุมอารมณ์ได้ แล้วเราก็โพร่งขอเลิกคุย ขอเลิกติดต่อ หรือไม่ก็อยู่ดีๆก็ไปบล็อกเขาเฉยเลย อะไรเงี้ย เกิดแบบเป็นความรู้สึกกระทันหันขึ้นมา ไม่ได้ plan ไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้ก่อน ไม่ได้ plan เอาไว้ก่อนว่าจะทำสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าพอทำไปแล้วก็จุกจิกใจ ทำไปแล้วก็ไม่ได้มีความสบายใจนะ ก็รู้สึกอกหัก สมมุติว่าเราไปบอก ไปบอกขอเลิกคบเขาเอง ไปบล็อกเขาเอง แต่เราก็อกหักเองด้วยไพ่สามดาบนะคะ ก็มีความรู้สึกเหมือนจิตใจมันโหยหาความรัก แล้วก็รอคอยค่ะ รอว่าเขาจะมาง้อไหม รอว่าเขาจะกลับมาเมื่อไหร่ บางคนก็ถึงกับไปดูดวง ทั้งๆที่ตัวเองไปบอกเลิกเขาเอง ตัวเองเป็นคนบล็อกเขาเอง แล้วก็ไปดูดวงว่าเขาจะกลับมาไหม คือคุณต้องดูก่อนนะคะ ตรงนี้เป็นไพ่เตือนนะ ไม่ได้แปลว่ามันจะเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณทราบไพ่อยู่แล้ว คุณลองไปคิดดู ถ้าคุณไม่ได้มั่นใจนะคะ ว่าคุณจะต้องการที่จะเลิกจริงๆ เราข้ามตรงนี้ไป พยายามอย่าให้มันเกิดขึ้นนะคะ พยายามอย่า อย่าหัวร้อนหัวเสียจนพูดโพร่งไปว่า เออ เลิกคุยกันเถอะ ท้า ท้าเลิกคุย หรือว่าอยู่ดีก็ไปบล็อกเขาด้วยอารมณ์ร้อนของเรานะคะ เพราะว่าพอตรงนั้นแล้วเนี่ย พอหลังจากนั้นเนี่ย เราเองนี่แหละ เราก็จะมารอคอยว่า อ้าว แล้วเมื่อไหร่เขา เรากับเขาจะได้คุยกัน อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะ การรอคอยนี้ยังดูมีความหวังนะคะ สมมุติว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงนะ ถ้ามันมีเหตุที่จะต้องให้ห่างกันไปก่อน แตกหักกันไปก่อนจริงๆ ในช่วง สอง อาทิตย์หลังนะคะ ยังดูว่ามีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกันใหม่ ด้วยหน้าไพ่แบบนี้ เหมือนได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ ปัญหาอะไรบางอย่างที่มัน ที่มันเคยเกิดขึ้น มันก็พยายามที่จะ ก็ยังต้องอยู่กับมันแหละ แต่ว่าดูมีแนวโน้มว่าจะได้คุยกันดีๆ แล้วก็พยายามที่จะ เคลียร์ปัญหาคลี่คลายปัญหาเหล่านั้น หรือไม่ก็ปล่อยวางกับอะไรบางอย่างที่มันทำให้ความรักมันลงตัวไม่ได้ เพื่อที่จะดำเนินกันต่อไปนะคะ มีไพ่ของการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น เป็นไพ่สรุป เป็นไพ่ใบสำคัญ โดยไพ่หนึ่งไม้เท้าแบบนี้มองว่ามีโอกาสนะคะ ที่จะแตกหักกันไปแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ แต่ตรงนี้ต้องดูพื้นดวงด้วยนะคะ ว่ามันเป็นคู่กันหรือเปล่า คือถ้ามันเป็นคู่กันเลิกกันไป มันก็ยังจะต้องกลับมา หรือว่าคู่นี้ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคู่ คู่แท้คู่บุพเพสันนิวาสคู่บุญคู่วาสนาอย่างเดียวนะ เป็นคู่กรรมก็ได้ คือถ้ามันยังไม่หมดกรรมกัน มันก็ต้องกลับมา มันก็ยังขาดกันได้ยากนะคะ แต่ถ้ามันไม่ใช่คู่เนี่ย เลิก เลิกแล้วก็อาจจะเลิกยาวเลยนะ ตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เป็นดวงโดยรวม ดังนั้นเกดถึงได้บอกว่าคุณระมัดระวังเลย เพราะว่าบางทีเลิกแล้วมันอาจจะเลิกเลยก็ได้นะคะ แต่ถ้าภาพไพ่แบบนี้มองว่าส่วนใหญ่แล้วถ้ามันยังมีกรรมผูกกันอยู่ ยังไงก็น่าที่จะกลับมานะคะ การกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ครั้งนี้ก็ดูว่าจะเริ่มต้นท่ามกลางปัญหา แต่ก็ดูมีแนวโน้มว่าอยากที่จะผจญปัญหานี้ไปด้วยกัน อยากที่จะปล่อยวางอะไรต่างๆที่เคยเกาะกินกัดกินหัวใจที่มันทำให้เรารู้สึกมันไม่ดีต่อใจเลยที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ พยายาม แต่มันก็เหนื่อยหน่อยนะ มัน มันมี มันมีความเข้ากันไม่ได้หรือมีอะไรหลายๆอย่างในตัวของคนทั้งคู่ ของทั้ง ทั้งคุณและเขาที่มันทำให้มันดำเนินต่อไปไม่ได้ ซึ่งตรงนี้ปัญหารากลึกของปัญหามันคืออะไรเนี่ย แต่ละคู่ก็ต่างกัน คงไม่สามารถที่จะมาแจกแจงตรงนี้ได้นะคะ แต่มันมีปัญหาละ เพราะฉะนั้นการเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเหนื่อยๆหน่อย แต่ว่ามันก็มองไปในทิศทางที่มัน มันดูดีขึ้นนะคะ ก็จากหน้าไพ่นี้ก็คงออกแนว ต้นร้ายปลายดี แต่จะดียาวไปไปยาวๆจนกระทั่งถึงลงเอยกันได้หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนแล้วนะคะ ว่าคนที่คุณดิวอยู่คนนี้เป็นคู่แท้ คู่จร คู่ผ่าน คู่บุญ คู่กรรม หรือคู่เวร เอ่อ คู่ คู่ คู่บุญ คู่วาสนา หรือคู่เวร คู่กรรมนะคะ แต่ถ้าถามถึงความรู้สึกของเขาที่มี ที่มีต่อคุณในช่วงนี้ก็ได้ไพ่ The World ก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่ยังอยากที่จะมีคุณอยู่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้ถาโถมนะ ไม่ได้รักมากมาย ไม่ได้ถึงกับขนาดที่ โอ้โห รักลึกซึ้งตรึงใจนะคะ แต่เป็นความรู้สึกรักแบบอยากให้รักกันแบบสบายๆ ถ้ารักแล้วมันจุกจิกใจนะ ก็ขออยู่เป็น ขอ ขอ ขอหยุดคุยกันไปก่อนดีกว่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เออ มันสามารถปรับกันได้ มันไม่ ไม่ทำให้ ให้รู้สึกปวดหัว ไม่ทำ ความรักครั้งนี้ไม่ได้ทำให้เขาเครียดมากนัก เขาก็ยังอยากจะไปต่อนะคะ อันนี้เป็นภาพรวมนะคะของความ เอ่ย ของ ของชาวกุม เดี๋ยวต่อมาเราจะมา มาเจาะกันว่าชาวกุมที่คบหาอยู่กับชาวธาตุต่างๆ ที่คุยแล้วกัน ที่คุยคุยอยู่กับชาวธาตุต่างๆเนี่ย สรุปแล้วเขาคิดอย่างไรกับเรากันแน่ แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร เริ่มต้นกันที่ธาตุดินก่อนนะคะ พฤษภกันมังกร ได้ไพ่ ความรู้สึกได้ไพ่ห้าเหรียญ แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่ราชินีถือเหรียญ ตรงนี้นะคะเขารู้สึกว่าเขาห้าเหรียญก็เป็นความรู้สึกคล้ายๆคุณนะ มีโอกาสที่ เอ่อ มันมีเป็นความรักที่เติมเต็มให้แก่กันไม่ได้อะค่ะ เขาก็เติมเต็มให้คุณไม่ได้ คุณก็เติมเต็มให้เขาให้ไม่ได้เนี่ย เป็นภาพของการที่มันมีความรักมันรู้ว่ามันมีอยู่ แต่มันเอามาเป็นเจ้าของไม่ได้ เราเดินอยู่ข้างนอกเนี่ย เหมือนเหรียญที่มันอยู่ข้างในหน้าต่างเนี่ย แต่เราอยู่ข้างนอกนะคะ ดูขาดวิ่น ดู ดูขาดอะ ดูไม่ได้รับมัน เห็นมันอยู่เนี่ย เห็นมันอยู่ตรงหน้าเนี้ย แต่ก็คว้ามันเอามาเป็นเจ้าของไม่ได้ ความรู้สึกมันก็เลยดูเหมือนไม่เติมเต็ม รู้สึกเหมือนยังขาดขาดอยู่ มีก็เหมือนไม่มี อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เติมเต็มให้แก่กันไม่ได้แบบนี้ปั๊บ ความบทสรุปความสัมพันธ์นะคะ เอ่อ ราชินีถือเหรียญก็ยังถือว่ายังเป็นไพ่ที่ยังไม่น่าที่จะขาดกันนะ จากหน้าไพ่หลักก็ไม่ขาด ดังนั้นในช่วง ช่วงที่มัน ถ้า ถ้าคุณยังมี มีบุญมีกรรมต่อกันอยู่นะคะ มันอาจจะมีช่วงแตกหัก แล้วช่วงนั้นคุณก็จะโหยหากันและกันมากเลย ทั้งคุณทั้งเขาเลย โหยหาคิดถึงอะไรเงี้ย แล้วท้ายที่สุดมันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาคุยกัน แล้วก็พยายามที่จะดำเนินต่อไป มองการไกลเข้าไว้นะคะ เอ่อ มองว่าในอนาคตอันไกลเมื่อปรับตัวเข้าหากันได้ แก้ปัญหาอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ก็อาจที่จะดีก็ได้ ก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่อะนะคะ ต่อมาเป็นชาวธาตุน้ำค่ะ กรกฎพิจิกมีน ได้ไพ่ความรู้สึกนะคะ ได้ของเขาได้ไพ่อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็บทสรุปความสัมพันธ์ได้ไพ่เก้าถ้วย เขาก็ยังอยากที่จะมีคุณอยู่นะ เพียงแต่ว่าอยากมีในแบบของเขา คือเขาอยากจะทำกิจกรรม แอคทิวิตี้ อะไรกับคุณ เขาก็จะมานะคะ ถ้าเกิดว่าเขามีกิจกรรม แอคทิวิตี้ อะไรของส่วนตัวของเขาที่มันไม่จำเป็นที่ต้องมีคุณอยู่ เขาก็จะหายไปนะคะ บางทีก็นึกอยากจะมาก็มาอย่างเร็วเลย ถาโถม บางทีนึกจะไปก็ไป อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ อารมณ์ก็ยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะ ด้วยไพ่อัศวินถือไม้เท้า แต่ก็ยังดูมี passion ยังดูยังอยากที่จะมีกิจกรรมร่วมกันกับคุณต่อไป บทสรุปความสัมพันธ์นะคะ มองว่าก็ดูชิลขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะ แล้วก็ดูเหมือนจะเริ่มต้นใหม่กันได้ดี เพียงแต่ว่าการเริ่มต้นใหม่นี้บางทีเขาอาจจะไม่ได้ ไม่อาจจะเป็นเขา อาจจะคุณด้วยก็ได้ หรือใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ที่อาจจะไม่ได้คุยกันกับแค่คนคนเดียวนะคะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาคุยด้วย ทำให้ เอ่อ มันกลายเป็นความสัมพันธ์แบบเราก็เป็นคนคุยเขา เขาก็จะไปคุยกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะเป็นแบบนั้นได้นะ ก็ตรงนี้แล้วแต่บริบทเลยนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะ ที่มีคนเข้ามาคุยเพิ่ม แต่ว่าก็ยังไม่ได้ลงตัวหรอกค่ะ ก็ถ้าจะมีคนเข้ามาคุยเพิ่ม ก็แปลว่าคุณก็ต้องประคับประคอง คุยทั้งเขาคนนี้แล้วก็คนใหม่ไปด้วย ไปในเวลาเดียวกัน ถ้าไม่เช่นนั้น ถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นเขาก็ได้นะคะ แต่ถ้าไม่มีการคุย คนมาคุยเพิ่มอะไรเลย ทั้ง ทั้งทางเขาและทางคุณ ความสัมพันธ์ของคุณและเขาก็ออกแนวดูสบายๆในช่วงหลังนะ ในช่วงถ้าได้กลับมา รักกันใหม่ ถ้าได้กลับมาคุยกันใหม่อ่ะยังไม่ก็ยังไม่พูดถึงภาพว่ารักกันใหม่ก็แล้วกัน เพราะความสัมพันธ์มันก็ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีอะนะคะ อ่ะถ้าได้กลับมานะ ก็ยังสามารถที่จะมีความชิลๆแล้วก็คุยกันได้ต่อไป ต่อมาเป็น ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุมธาตุเดียวกับคุณนี่แหละ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณยังเต็มที่อยู่นะคะ ด้วยไพ่สิบเหรียญนี้ ยังมีความรู้สึกดี มีความรู้สึกยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ ยังมีความหวังดีๆนะคะ ความรู้สึกเติม ความรู้สึกมันเต็มอะค่ะ ในหัวใจเขานะ ก็มีคุณนี่แหละนะ แต่ความสัมพันธ์นะคะ ได้ไพ่ สี่เหรียญ จริงๆสี่เหรียญเนี่ย ถ้ามองในแง่ดีก็คือยังหวงแหนกันอยู่ แต่มันมีความขี้หึงขี้หวาดระแวงเข้ามาเยอะสักหน่อยนะคะ หวงแหนแล้วก็อาจจะยังปิด ปิดบังความรู้สึกที่แท้จริง หรือว่าปิดบัง อะไรบางอย่างที่ไม่อยากจะบอกกันและกันอยู่นะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเหมือน เหมือนเวลากลับมาคุยกันนะคะ มัน อันนี้อาจจะผ่านเรื่องราวของการแตกหักกันไปแล้ว แล้วพอได้กลับมาคุยกัน มันก็ยังคุยกันแบบกักๆอะ ยังกักความสัมพันธ์ ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยจะเคลียร์เท่าไหร่อย่างเงี้ย คือ เวลาที่บอกว่าจะแก้ปัญหาไปร่วมกันข้างหน้า ก็เออ ก็แก้ ก็พูดว่าแก้ แต่จริงๆแล้วมันยังมีความกัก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 กันอยู่อะค่ะ มันก็ยังไม่เปิดใจให้กันและกันเต็มที่นะ ในช่วงความสัมพันธ์ในช่วงเดือนนี้ และสุดท้ายนะคะ เป็นชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู ความรู้สึกของเขาก็ยังดีกับคุณอยู่นะคะ ด้วยไพ่สี่ไม้เท้าแบบนี้ ยังมีความมั่นคงกับคุณอยู่ แล้วก็จริงๆหวังด้วยนะที่จะสร้าง อยาก อยากที่จะให้มันพัฒนาขึ้นด้วยไพ่สองใบนี้ที่อ่านคู่กันนะคะ เพราะว่า The World ก็คือไพ่ความรู้สึกของเขาในจากหน้าไพ่หลัก หน้าไพ่ที่ถาม เจาะเข้ามาก็เป็นภาพไพ่สี่ไม้เท้า คือยัง ยังอยากที่จะ คือยังมองไปไกลๆแล้วยังเห็นคุณอยู่ในอนาคตของเขาอะนะ มีคุณร่วมอยู่ในอนาคตของเขาด้วยนะ แต่ว่าความสัมพันธ์นะคะ ได้ไพ่ The Emperor Emperor ข้อดีก็คือความสัมพันธ์ยังดูมั่นคงกันดีอยู่ ยังมีกันและกันต่อ ยังคุยกันมา ยังอะไรก็คุยกันต่อไป แต่ด้วย Emperor นี้เป็นภาพไพ่ของคนที่ เอาแต่ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็เอาความคิดของตัวเองเป็นใหญ่ พอมันมาเกิดในเรื่องของไพ่ความสัมพันธ์ ก็แปลว่าทั้งคู่อาจจะเอาแต่ใจตัวเอง เราก็มีจุดยืนของเรา เขาก็มีจุดยืนของเขา แล้วก็มีความต้องการที่ถ้ามัน ถ้ามันเป็นความต้องการตรงกันมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่ตรงกันตรงเนี้ย มันก็ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันนะ ไม่มีใครถอยอะ ทั้งคู่ก็ต่างที่จะ จะเอาความต้องการของตัวเองให้เอาให้มันชนะให้มันได้ตามนั้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เลยอาจจะทำให้ เป็นปัญหา ซึ่งหรือไม่อันนี้แหละก็คือปัญหาหลักที่มันเกิดขึ้นมาอยู่แล้ว คือเรื่องของการที่เอาตัวเองเป็นใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นี่แหละนะคะ ที่มันทำให้มันไม่สามารถจะพัฒนาได้ เดือนนี้ก็คงจะเป็นเรื่องประมาณอย่างนี้ต่อไปอะค่ะ อันนี้ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของชาวกุมนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรนะคะ ให้ชาวกุมมีความสุขมากๆ ขอให้สมหวังในความรักเร็วๆนะคะ สำหรับคำทำนายถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ ถ้าใช่ก็ช่วยกด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ